ครับสวัสดีพี่น้อง เช้านี่ฝนตกครับ มาหาปลากัน ทีมงานทีมงานกำลังสิลงแหกัน เอาแตกแล้วบาดนี้ บรรยากาศให้พี่น้องฝนตก ตอนเช้ามาว่านแหกัน
เอากูว่าเด้อบัดนี้เอ้ยเอ้ยบ่ได้ดอก
โอ้ยบอกว่าว่าว่าบอกว่า
เก็บเป็นทุกอย่าง ไว้ใจจะปะ โอ้โห
ศูนย์
ซุนบ่ซุนบ่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
โอ้ซุนว่าซั่น โอ้น้ำมันเป็นแต่มีป่าดีเว้ย
โอ้ยน้ำขึ้นอันนี้
เออ
นี่ไหนน้ำน้อยกว่านี้ไหน
โอ้ยเกาะ ศูนย์ศูนย์เกาะขี้เหงื่อ โอ้ย เก่งในเขาบ่น่ะ
เออปลากับของอันนี้
โอ้ยป่าบัด
ฮึบ กระสังมากระสังมา
โอ้โหกระชังมากระชังมา
พี่พี่เอามาพี่เอามาบดพี่บอมพี่เอาลงพี่
โอ้โหบาทเดียวพี่น้อง
บอยเอาไหม
ฟังมันอยู่
โอ้ป่าหลายเนาะ เออ
ท้ายรถนะ
เอาก็ได้ยันแล้วไอ้ต้นเปิดไหม
เออ
ไอ้สิไปเอาบ่อนมันเกาะก่อนเนาะ
เออสุดยอดสุดยอดเนาะ ทีมงานวันทีเดียวครับบาทเดียว ได้หลายได้หลาย
โมเมนต์ ไอ้โมเมนต์ระบบ
เลยเลยเลยสิบ่ได้ลงมองนี่เนาะ
เอาเอา
เออ
ปลาปลาเข็ง
ทีมงานพี่น้องครับ พี่น้องทีมงานมาหาป่า
มองนี่แกเสือนี่น้อง นี่แกเสือเจ๊ยังนี่ ตัวบักบ่อยเฮ็ดกระสังกูมุนเบิดเลย
โอ้บาทเดียวไปสิบเอ็ดเบิ่งมันก็บ่ได้เนาะ
มาได้
เออ
นี่นี่นี่ปองมันนี่นี่นี่
มัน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 บ่รอดบ่ล่ะ
ดูเอาผ้ามาให้กันนะกว่าปลาเข็งนี่ ตายไปแล้ว โอ้ยจับหัวมันน่ะแม่
ใส่ ใส่ลูกหูมันน่ะ
จับปลาน่ะโอ้
คิดอีกแล้วกูนะ
อือ
นี่คือหนาวแท้
เอ้ย
อย่าเพิ่งว่าอย่างสั้น
ว่าจะลงว่าจะลงบาทแรกบาทแรกนะ
กูยังไม่ได้อยากยินได้ยินคำนี้
เออ
จะว่าหนาวไหมติ
อืม
ให้ในบ่มองนะ
ปลานิล
ฮะ
ให้ในมองนะใช่ลายช่อนเลยเท่
โอ
ม้า
ใส่ตายเงินเลยเนี่ย
โอ้ย เอามาใบหนึ่ง
จับตัวใหญ่ๆเนาะบอกกันนี้ก็ได้
ใส่ลายลายอยู่
ต้องกดอ้วกอีหลีเฮ้ยหม้อนี่
พี่น้องบาทเดียว บาทแรก ขนาดค่ายยังบ่ลงนะนี่เนาะ
เอาเอาเลิกเอาเลิก
ค่ายแล้วมันสิมันดีอ่ะ
ตัวน้อยนี่ปล่อย
นี่มันนิ่มรุ่น
นี่มีมีมีแต่รุ่นนี้เลย
เนาะตัวใหญ่เนาะ
เออ เอาเลิกก่อนเอาเลิก
เอาไปลง YouTube บ่หรือว่าจังได
เอาลง YouTube
ว่า
อืมตามเบิ่งไงเด้อ
เออเออส่องไหนส่องไหน
ยังมีคนเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ประมาณ
ย
ไปเฮียไปเฮีย
นั้น เดี๋ยว
โอ้บ่มันเลยมอน
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เออ
มันมันมัน
หมานหมานเลยหมานแต่เช้าเลยมื้อนี้
ว่าไงไม่กดเอาแต่บ่าก ดเอาแต่ปลาเนาะไม่ โอ้ตายเลยบัดนี้มันก็ทันแต่บาทเดียวนี่แหละ
ปลามันบ่มีปลามันบ่มีเอาลง
ถือว่าป่าหลายนะผมว่าเนาะ
มันน้ำไหล
นี่ เอาบนตก
น้ำเนี่ยตกถ้าตกเบ็ดนะมือมือนี่กินได้เลยนะ
วานบนบกเกาะก่อน
บ่ก็ก่อนนะ
บ่บ่กิน
น้ำน้ำ
ว้าลงเนี่ยมันจะมุดได้แท้บางอันนี้ขี่ก็บ่ปวดบาดนี่
ต้องเบ็ดบ่กินเลย ตัวเล็กตัวน้อยเฮาซีบ่เอา
เมียตากแดดนะเนาะ
กิ้วกิ้วกิ้วมึงจะปล่อยกิ้ว
ปล่อยบ่ตัวหน่อย
เป็นหยัง ตัว
หามึง
น้อยก็ปล่อย
บ้า
เออหน่อยปล่อยเพิ่นว่าเพิ่นจะให้มันขยายพันธุ์เพิ่นเทื่อหน้าเพิ่นจะมาเอาใหม่ซั่น
โอ้ปลาปกนี่
เออ เพิ่นแนวอนุรักษ์พร้อมครับหากินพร้อมแต่ว่ามีอนุรักษ์นำดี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 
ทั้งอนุรักษ์ทั้งหากินพอพันธุ์
เออ โอ้ป่าเขาเจ้าหลายเนาะแถวนี้เนาะเขาเจ้า
ปลาโปก
อืม
โอ้ยคือ
ปลา
ตายหลาย
เอ้ามันตัวอีหยังอ่ะลอยอยู่ในสานั่นเขาเจ้าน่ะ
แค่
แค่บ่
เสียวไอ้ต้น
เออ มันจะบ่กินกุ้งเขาเจ้าหมดแล้วบ่
เป็ดเด้เป็ดน้ำ
บ่กุ้งพี่น้องฟังเพื่อนอันนี้เขาก็มาลงคลองนี่เนาะคลองธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ยิ้วดึงนี้ดิ
เมื่อกี้ทีมงานว่านแหไปบาทเดียวครับได้หลายเติบผม อันนี้น้ำไหลน้ำประตูน้ำเป็นประตูน้ำน้ำไหล
นี่นะบอก
เนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้ขึ้นดีเลยล่ะ เนี่ยน้ำเลิกบ่ตรงนี้
จวดเดี๋ยวบัด
ซ้ำตกปลาเครื่องมือ
บาทสองบาทสองบาทที่นี่แต่เป็นกำลังขึ้นพี่น้องเอาทีมงานเอาจวดจักบาทด้วยมุ้ย
จอมนะ
คือว่าออกกว้างๆก่อนเนาะ
บาดเฮ้ยบาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไปสูงโพด
อยู่ไหน
ขอยังติดกับเขาปลาน้อย
ฝนตกพี่น้องหนาวมือสั่นแล้ว <laughs> แค่นี้ก็มือสั่นแล้วนะยังไม่ได้ลงน้ำ
รถไป
โอ้ป่าป่ามันเต้นหลายเลยผมว่าเนาะ
ปลาน้อยขึ้นหลาย
ปลาน้อยหลายถ้าบ้านถ้าบ้านเขาเนาะยกยกสะดุ้งเนาะ
โอ้ สะดุ้ง
เออยกสะดุ้งเนี่ย
เวิร์นเดี๋ยวนี้น่ะสะดุ้งโอ้ย
ยกสะดุ้งเนี่ย
นี่ก็ลงอยู่นี่
แถวนี้
พอแล้ว
แถวนี้มันเขตเขตนครนครปฐมนะผมว่านะ
หนาวแท้เด้อนี่
แม่นบ่เขตนครปฐมบ่แถวนี้เขตนครปฐมบ่เนี่ยที่เขามาเนี่ยนครปฐมบ่
เออแมน
เขตนครปฐมเนาะ
เช่นนครปฐมโอ้ทั้งหมดเกาะ
บ่บ่เอิ้ง
ติดบ่บัดนี่เนาะ
ปลากับคลองนี่หลาย
โอ้ปลาขับของ
เออ
เอาคนคนคนลาวเขาเจ้าห้องปลากระจกมันบ่
เออ
ปลา
บ่ห้องปลากับคลองเขา
ปากกระพงครับปากกระพงคือกัน
ปลากระพุ้งคือกันบ่
เรายัง
เอ้า
แล้วแต่แล้วแต่บางบ่อน
หมอหมอหนึ่งอยู่อยู่โรงงานน่ะเอาปลายังลูกน้องท่านปลากระจกว่าท่านเอาจังได๋ยังเอิ้นปลากระจกวะมันใสๆมันเอิ้นปลากระจก
ปลากระจก เอาลงทอดน้ำเนี่ยป้าจะเห็นพี่ช่างเวทเอาลงน้ำจะเถื่อ
เอาบาดนี้บาดนี้บ่ปานใดเว้ย
ว้ายมา
บอกผมผมผมเอาผม
ปลามันวนอยู่พุ่นนะประมาณเนาะ
บอก
เอาพี่พี่เสียเอามานี่
มันวนอยู่หน้าท่อน่ะบาดนี้ไม่ได้แต่ปลาได้ปลาขับของพี่น้อง
เอามา กูกูบัดนี่
ปลากระจกแต่ว่า
กูเดินไปเอาเวิร์นให้
ปลากระจก
ว่าทอดทอดแซ่บด้วยนี่
แซ่บแล้วนี่ตากแห้งนะ
เอากูวันกูวัน เอา
เอาลงน้ำทอดปลาน่ะ
ตายไปแหละ ห่านทุกตีนกูหาย
เอ้า
มัน
เย็ดเป็ด
ผมตีนหายจากตีนก็บ่ฮู้แล้วบัดนี้
มันหลุดมันหลุดลงข้างล่างเลย
จับยกขึ้นทอดสิปลดให้คนน่ะ
เอ็มบัว
นี่เป็นเสือก็ได้ได้นี่
เออได้แล้ว
แล้วแต่ท่าน
มันลงน้ำอยู่สิใส่อยู่บ่
เอาไป
เจาะแขนกัน
หิวเก็บเอาไหมหิว
นี่เด้ มามานี่มื้อนี้คือตำแหน่งกูคือเป็นลักษณะนี้
ตำแหน่งแผนกเรา
จัดไปจัดไป
เออ จับกระสังอย่างเดียวจะไป
ใส่อะไรนะใส่สิใส่ได้อยู่บ่นี่
ใช่ครับใช่เลย
นะใส่กระทั่งบ่ เอารถเขาจะมาลบลบเนี่ย
ลบรถเขา
โอ้ เกือบลบไปน้ำป่าละ
เสียบเสียบเสียบยางมันก็โอ้กินกับตำหงแซ่บ
บ่ย่างมันบ่คนนวดพ่อ
ไปบาดเกาะบาด
เด้อบอย
ไปไปเอาจักบาทดู มองน้ำไหลนะผมว่านะ เนาะ
เอานี่หัวหัวบอล
น้ำไหลน้ำไหล เป็นประตูน้ำอ่ะ
โอ้ยดูบ่พี่ บ่ต้น
ว่าปิดห้องรถบัดดิ
นี่คิวจะไปใกล้นานนะนี่
นี่ที่ล่างมือ
อ้าวนี่บ่
นี่หน้าบอล
น้ำ
บอยบอยพี่พี่จะไปนะว่าน้ำไหลน่ะ
บูคัก
เอาตีนมันลง
เอาตีลงนะตีลงเนี่ย
โอ้ลงเลย
โอ้ยข้าวจะลงเขาทางนั้นเขาต้องมีก่อน
เออ ผมว่าข้างใต้ท่อเนาะ
น้ำไหลแห้ง
น้ำลึกปะ
ลงแม่คิว ลงไปเลย
ลงไปใส่
ปุ่นแล้วก็เท
เอาเอาบ่มองลงบ่
ตายเลย
ยังบ่
โยตีจางแฮบุญไปแล้วผู
ปล่อยลง
บ่บ่ถึงแห
ลงแห้งไร
อย่าสุกกูไรกว่า
มันมีไม้มีอะไรใด
โอ้มัน
ฮะเออระวังใหม่นะ
เห็นแล้ว บดบดบด
หมดเลยหมดเลย
โอ้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาถุงยางใส่ตัวเพิ่นแล้วเพิ่นละมุดบัดนี้
ถุงตีนผมหายแล้วครั้ง
เอาทีมงาน แหติดครับพี่น้อง
ทำนี่บ่ คอยฮีดเนี่ยเลยเดี๋ยวพอดึงคอยฮีด
หนาวแล้วผมละมันหนาวสั้นแล้วบัดนี้บ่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 เป็นหยัง
บ่บ่
เออ
แล้วเจ้ากับกั้งเจ้ากับกั้ง
บ่
เราเป็น
บ่เอาจะค่อยเอา
ป่าเราเป็นคนไทย
น้ำเลิกบ่
นั่นนั่น ผู้เจ็บทองก็บ่เจ็บทองเลยเนาะ
คนเหนียว
มันใส่เสื้อวะนะ
ใส่เสื้อไป
โอ้ยผู้ใดผู้ใด
โอ้ในหลายเติบอยู่ในหลายเติบอยู่ โอ้มีตัวงามเนาะ
ประสูดตัวน่ะ
ปลาสูด
เนี่ยนะนี่น่ะ
เออ
เขาเอิ้นปลาหยังก่อนภาคกลางเขาเอิ้นปลาปลาหยังก่อน
อันนี้ปปุ๊
เบิดประสูดบ่
ว่าบ่มันปลานั่นปลาอีหยังเนาะเขาเอิ้นเนาะมันมันปลาบ้านปลาสูดมันสีดำๆเด้
ปลาหางแดง
ปลาหางแดง
ใช้แล้วช่างมันไม่โดน หาถังกันนะมาใส่น่ะ
เออมีถังบ่
ถังมาใส่แล้วไปใส่น่ะบ่ต้องยกขึ้นมาดอก ยกขึ้นยกลงก็ได้
กระทุงยางก็ได้
จังไปเทใส่เนาะ
เออ
โอ้หนาวเลยบ่
ยังไปเทใส่น้ำหลัง
หนาวแล้วผมว่าหนาวแล้ว มือสั่นแล้วพี่น้อง
ยกขึ้นมาไปนี่มันก็ได้
กล้องกับสิสั่นนำคือกันเด้อ
ตาย
อะไรวะ
ยกลงอยู่นี่
เอายังเอา
ยกขึ้นยกลงหา
เอาทุ่งบ่
หาไหนมันไปจับมาใส่
เอาถุงเลือถังมีบ่
ถังบ่ได้มาบ่ถังน้อย
ปลาตัวงามเนาะ
ฮะจัก
นี่ตัวงาม
จักเลย
กูเป็นผู้ละครับเนาะบ่เป็นผู้ละ
เออผู้ละขับ
คนของ
ผู้ละขับผู้ละขับมาถือของ
โอ้ยบาดบาดได้ที
เดี๋ยวมึงมึงอย่าเพิ่งหนาวนะกูจะมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าสั่น
เฮ้ยมึงอย่า
เออ
มึงห่าวแท้เออ
มึงอย่าสั่น
ก็เริ่มชันแล้วผมก็เลย โอ้เป็นสวรรค์ป่าเนาะ
ก็คือเห็นปลาตัวใหญ่อยู่
เออนี่ตัวใหญ่อยู่ด้วยเหรอเอา
ไปอยากไปนะ
ใส่ไปเลย
ไปก่อน
เออกูกูปุกอะ แล้วแล้วกูไปปลดนั่นมันตำมือกูกูกับปลดขึ้นมา
บ่แม่นดึงแห่คาดมาจาก
บ่ได้ดึง
หมดแหจะไปดึงไหน
โอ้พุงพุงเมื่อคืนนี่จนเงานอน
บ่ได้ดึงแล้วหมดแห
ปล่อยปล่อยเอามือ
เลย
อืม
ลูบเอา
โอ้ว่าคือเฮาเคยตกแหมาที่ว่านให้เบิ่งนี่เอาที่เอาปลาแข่ขึ้นมาให้เบิ่งนี่
บ่นะ ไอ้วัดคือกูได้คือกัน
ปลาแค่เลยวะ ปลาแค่เลยสิ
เอาไปลงน้ำไปลง
เดี๋ยวนี้ลงนี่นะโคตรใส่อยู่นี่นะ
นะ
แล้วผมว่า
เดี๋ยวไรเดี๋ยวไร
ถ้าผมมาก็ว่าว่าได้หลายเติบแล้วบ้านนี่ โอ้ สุดยอดเลย
นี่ลงไปนี่นะนี่
เอาไปลงนี่
เอาไล่ไล่ดีๆก่อนไล่ตินนี่ดีๆก่อน
มันคือแท้
บ่ค่อยหนาวปานใดเด้อมื้อนี้เด้อ
นี่นี่ตรงนี้
นี่ก็หนาวเลย
น้ำมันตรงนั้นมันเป็นท่อเนาะตัวนั้นมันเป็นท่อสูน้ำ
ท่อได้ท่อ
วางละกลางตรงกลางเนี่ยผมว่าเนี่ยป่า
ต้องเอาไปฟังหลายแล้วบัวเอง
เดี๋ยวให้ ไปไหนซุนบ่ โอ้บรรยากาศให้เลย วันแห่มาสอบครับฝนตกพี่น้อง หนาวกันหนาว ผู้ไทยกันหนาว
น้ำอุ่นเด้
ผู้ลงผู้ลงเออผู้ลงน้ำสิอุ่นอยู่ผมว่า
โอ้สิเรือ
โอ้โห จวดจวด เทียบเลยปลา
ไปลงก่อนไปลงอย่าพอชิดเออ
โอ้มังป่าเต็มเนาะ
ปลาน้อยหลาย
ปลาน้อยหลายตะบันห้องมันยกยอเนาะ
เออ เออ
ยกสะดุ้งเลย
โอ้ยฝนตกลิ้นไปนี่เขาโยกนะ
โอ้ย
คอยลงคอยลง
ระวังนะ
ไข่ดิสั
เอาตะไคร่มา
ไข่ดิสั
ไข่ต้นเห็ดไข่ร้อยนี่
ใครร้อยบ่มีตกวัวเหรอ
คือลากดินแท้บ่
เออ นี่ในบ่อน้ำไหลนี่ขึ้น
เนาะ เนาะ เอาหมานหมานคือกัน
นี่เดี๋ยว
เงี้ย
เออเออ
อันนี้วัดที่สี่เนาะวัดที่ แม่นคือเจ้าว่าเนาะมอง
ไอ้ก้อนของคือส่วนแห่นี่ก็ค่อยตาก
ลงวะเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องแฮนี่นี่ก่อน
ไข่คือบ่มา
ก็ต้องซื้อยายบัวแล้วยายบัวมันแพง
ใช้ไข่
อืมงามงาม
สิบดปลาเนี่ย
ของเป็นของ
ก็ปล่อยออก
เออ
รถเนี่ย
เลยกว่า
จำนั่นแหละ อย่าไปว่ามันอันนี้มันเบ็ดไปได้
ของรถ
เดี๋ยวคือบ่ไทยแต่ยืนโลเสียงจับป่าอย่างนี้
เชี่ย เดี๋ยวมึงมึงสั่งแล้วแต่กลางคันโฮมลูกคน
แล้วแต่ท่าน
กางกันห่มหลบฝนด้วยติมันเพิ่นมาหาปลา
เดี๋ยวแต่หันแล้ว เดี๋ยวแต่หัน
<laughs> กางกันห่มหลบฝนพี่น้อง
นี่เขาทาเพื่อน
เออ มันหนาวมันหนาวเนาะ
มาเขาจ่าแล้วเพื่อนลง
มื้อนี้ว่าบรรยากาศสิบ่ฝนสิบ่ตกแต่ว่าก็ตกเนี่ย
แล้วนะ
ตกแต่คืนนี่
นี่ต้องบัตรไปก่อน
ปักไม่หอเว้ยจะไปว่า
แจ้งแล้ว มาฮอดแต่เช้าเติบเนาะมื้อนี้เนาะเฮาเนาะ
จะงงจะงงเลย
เจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงสี่สิบ
ฮะ
เห็นไหมว่าเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงวันนี้มาว่ะ
แล้ว
เนาะ
คนว่าไอ้หกโมงหกโมงถึงเรียวมึงยังมืดตึ๊บเดียวว่า
<laughs>
ว่ะสุดท้าย
มาถ่าแต่ตีตีห้าครึ่ง
ฮะน่ะ
เออ
อ๋อตก
ไม่บอกยอมมัน
เออผมบอกว่ามาถ่าอยู่อั่น หน้าเซเว่นเด้อท่าน
วางแล้วไกลเด้อกูวางไม่ต้องปากคอนะ
เอาไปไกลหน่อยเดี๋ยว
มันมันสิโดนมันสิถือกันนะดิ
ตรงตรงวัด
เอาไปไกลจักหน่อยบ่
เอานั่นแหละ โอ้ยสวยบาดนี้
ปล่อยมันลง ปล่อยมันลงก่อน
น้ำเลิกนี่หน่อยพดเดี๋ยวกูว่านะ น้อยโพดมันสิบสองสิบสอง
สิบสามศอก
มัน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 ออกบ่อันนั้นเนาะ
อ้าว
คือว่า
อืม แถวนี้เขาจะ
มียังปากคอไม่ต้องรีบตัวทุกงานเลย
เพิ่นหมดแห
บ่อยบ่เกี่ยวเชื่อ
เพิ่นว่าปลาข้อปลาข้อ
ใส่สองโตผมหมอนี่พูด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 ของน้ำพูดเห็นบอก
บ้านกี่เด้อ เออห้องน้ำนะ
พูดของน้ำ
รู้แหละ
บ่มีว่ะ บ่มี
มีบ่
มีอยู่มันทางออกปาก
ออกมันออกปากคอ
มันหลอดมันหลอดตีน
เด้รถน่ะ บ่ได้ล็อกบ่ได้ล็อก โอ้ยเสียบาทดิเสียดายดิ เออไฟนี่บ่คักไฟนี่นะ
เออไฟรุ่ม
ไฟนี่เนาะ
ลงลงลงข้างนี่
หมดนะบอม
เออ
มีอยู่ในนี่
โยดึงค่อยดึกวะ
บ่ต้อง
กินได้บ่
โอ้ยกูบอกอย่าขึ้นมามึงน่ะมันสิหนาว
<laughs> เออขึ้นจากน้ำมันสิหนาว
ลมพัดมันหนาวได้เห็นบ่
อุ่นพอดี
อุณหภูมิพอดีอยู่นี่นะฟังมาเพื่อนเนาะ
เอาอีกบาทดู ฟ้ากำลังแจ้ง
บอลลงเบ็ดนะครับมันกินนั่นตีสบายไปแบบนี้มันตีไปบนมึงบอลลงโลก
เออ แม่นอยู่มันโล่งดี
ตีลังกาตีก็ได้แบบนี้นะ
นี่เขาจะเอามาตบนี่ยังคืนเนาะ
เขาใส่เดือนตก
เออนี่
ปล่อยมันลงปล่อยมันลงซะก่อน แหมันบ่ทันถึงดินใช่ไหม
ผสมไม่เด่น
พูดเมื่อกี้สุกอยาก
อุ่นเด้ อุ่นในสูบยาโอ้ยเลย
ฟ้ากำลังเปิด
เปิดแล้ว
ปลาน้อยหลายนะผมว่า
ดูเลย ไปถึง
สายๆจักหน่อยก็แจ้งเออ
เนาะ สิบ่
ว่า
สิบ่หนาวปานใด
ไปอย่างโคตร คือเกาะแนวนั้นบัดนี้ ตามอยู่บ่
แล้วมันเลยรอ
แต่บ้านเราน่ะว่านละมุดเนาะ
อืม
วะ
พูดไม่ได้นี่นี่แต่พังมัน
เออ ติดแล้วติดอยู่
นี่
ปลาน้อย ปลาน้อย หลาย
เออไปหน่อย
อา ปลาน้อยหลายอยู่
จ้า
อืม ได้หลายเติบอยู่ เอาไปหินแหน่ ไปหินแหน่
พาดเถอะ
ตัวน้อยบ่ โยนแหม
ปก
เออ
ปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อยปล่อย
ปล่อยมันตัวน้อยน้อยปล่อยตัวน้อย เออ
ตัวน้อยปล่อย
ตัวน้อยเอา เอาแต่ตัวใหญ่จักหน่อย
โอ้ยของไปนะ
แต่ว่ากำลังทอดดีอะผมว่า กำลังทอด
นี่ตะเพียนกำลังคัก
เออ
กำลังทอด
เนี่ยกำลังทอดดี
กินกับตำบักหุ่งนี่
อืม กินแบบ
แม่นนะ
กินหมดตัวเลยเนาะ
อืม
ตะเพียนตะเพียน
กินแต่ก้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
ตะเพียน ตะเพียน
แต่เป็นไทยเงินไทย
อ้อ สุดยอด
จำนี่นะพอดีเหรอ
เออ แสดงว่าปลาหลายอะ
เอากลางกลางอย่าคนตกใส่นี่ยังเป็นหวัด
เป็นทำไมวัด
อืม
ทำไมไม่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออ นี่นะกลางให้หน่อย
เอาเซลล์สมองส่วนไหนคิดเนี่ยเป็นวัด
มันด่าเท่านั้นนะ
<chuckles>
ยิ่งยิ่งกว่านั่นบักเบิร์ดเลยนี่กันเลย
อีโกะ ตะเพียนน้อย
ทางพู้นเขาเจ้าก็หว่านคือกันเดะนั่นน่ะ
ใส่
พู้นน่ะ
มาตก
หม้องต้นไม้นั่นแหม
บ่เขาบริวารเด้
นี่นี่วานอย่างไรผูก
ทางโค้ง
วานได้ในมุมนี่วานได้
เออวันได้อยู่เป็นเขตนะฮะ
จากแล้ว
ทางนี่วานได้เพิ่นแหละ
ค่อย ค่อยมาค่อยเห็นแต่เขาจะหว่านถูกว่านแต่นี่แหละ
นี่ตุน นี่ตุน มีโคตรฟ้าบ่เบิดนี่ นี่นี่นี่ใช่ไหมมันมันวนบ่บะบะโอ้โห
ยัง
ไปยุ่งสิไปบ่อนเก่า นี่นี่วัน โอ้น้ำน้ำบ่คักมันกลัวมาถ่อแล้วมันก็ออกไปแหละ
เออ
เชื่อกูแล้วนะวานแล้วนะ มุดบ่ บ่ได้ลง
ลงยก
ได้แต่ปลาคาบของ พู้นแหล้วมุมนั่นแหละ มุมนั่นแหละ วน สิวนเข้าแล้วปลา
ได้